วันที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนาฮา จังหวัดโอกินาวะ ประทับเครื่องบินของสายการบิน All Nippon Airways เที่ยวบินที่ เอ็น เอช หนึ่งเจ็ดสามสอง เสด็จพระราชดำเนินไปนครโอซาก้า ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานคันไซ นายอากิระมิวะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำเขตคันไซ นายดุสิตเมนพันธ์ กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเกียวโตโอกุระ จังหวัดเกียวโตที่ประทับแรม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยเกียวโต ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นหนึ่งในเจ็ดมหาวิทยาลัยที่จักรพรรดิของญี่ปุ่นทรงสถาปนา และเก่าแก่เป็นอันดับสองรองจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ตั้งคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเป็นคณะแรก มหาวิทยาลัยเกียวโตมีชื่อเสียงด้านวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีศิษย์เก่าและนักวิจัยของมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลโนเบลถึง สิบ คน มากที่สุดในบรรดามหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น ปัจจุบันมี สาม วิทยาเขตได้แก่โยชิดะ อุจิ และคาสึระ ประกอบด้วย สิบเจ็ด บัณฑิตวิทยาลัย สิบ คณะ สิบสี่ สถาบันวิจัย และ สิบแปด ศูนย์การศึกษา มีนักศึกษากว่า สองหมื่น คน เป็นนักเรียนต่างชาติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน ในจำนวนนี้เป็นนักเรียนไทย หกสิบห้า คน มหาวิทยาลัยเกียวโตร่วมมือกับมหาวิทยาลัยของไทยหลายแห่ง เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงฟังศาสตราจารย์ซุซุมุคิตากาวะ ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการร่วมวัสดุกับเซลล์หรือไอเซม กราบบังคมทูลการดำเนินงานของสถาบันวิทยาการร่วมวัสดุกับเซลล์ ตั้งขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันมีนักวิจัย หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ร้อยละสามสิบ เป็นนักวิจัยชาวต่างชาติ สถาบันได้รับเงินสนับสนุนปีละประมาณ สามพันสามร้อย ล้านเยน ในจำนวนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นสนับสนุนจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านเยน การตั้งสถาบันนี้เพราะมหาวิทยาลัยดำริว่าสิ่งมีชีวิตหรือเซลล์สิ่งมีชีวิตประกอบขึ้นจากวัสดุที่ไม่มีชีวิต ความรู้ของมนุษย์ในเวลานี้ไม่รู้ว่าสิ่งไม่มีชีวิตกลายเป็นสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร ทางด้านวัสดุศาสตร์ปัจจุบันสามารถวิจัยลงไปถึงลักษณะประกอบที่เล็กมาก ในส่วนทางชีววิทยาความรู้เรื่องเซลล์ก็มีผู้ค้นคว้ามาก แต่เรื่องระหว่างวัสดุกับเซลล์มีน้อย การจะตอบปัญหานี้จึงต้องหาทางให้นักวัสดุศาสตร์กับนักชีววิทยาเคมีมาทำงานวิจัยว่าอะไรเป็นส่วนเชื่อมโยงระหว่างสสารกับชีวิต เมื่อเข้าใจแล้วจะได้สามารถจัดการให้เป็นประโยชน์ได้ เช่นการสังเคราะห์วัสดุใหม่ๆเพื่อใช้ทางการแพทย์ การใช้ความรู้เรื่องเซลล์ไปผลิตวัสดุเพื่อฟื้นฟูสเต็มเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ ให้แข็งแรงขึ้นมาใหม่เป็นต้น นอกจากงานของสถาบันแล้ว ศาสตราจารย์คิตากาวะยังเป็นนักวิจัยทางด้านวัสดุที่มีรูพรุน เพื่อกรองสกัดสารต่างๆ จับก๊าซต่างๆ หรือใช้ในการแพทย์ เช่นการล้างไต แต่เดิมเราใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง เมื่อเริ่มคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ใช้ถ่านหิน ศตวรรษต่อมาใช้น้ำมัน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เป็นศตวรรษของก๊าซ แต่ก๊าซที่เรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ จำเป็นต้องหาทางจับให้เข้ามาอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเก็บไว้ เพื่อใช้ในการทำงานต่อไป สิ่งที่จะสามารถจับเก็บและแยกก๊าซชนิดต่างๆได้ คือวัสดุที่มีรูพรุนที่มีโครงสร้างต่างๆกัน ต้องใช้วิชาทางวัสดุศาสตร์มาสร้างวัตถุเหล่านี้ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงฟังนายริวอิจิโร่คางเงยามะ รองผู้อำนวยการสถาบันไอเซมบรรยายเรื่อง How to Rejuvenate Your Brain เป็นการทำวิจัยเรื่องการจะทำให้สมองกลับมาดีขึ้นใหม่ ในกรณีที่สมองถูกทำลายหรือเสื่อม เพราะโรคทางสมองเช่นพาร์กินสัน เรื่องนี้เป็นที่ทราบกันว่าในระยะที่เป็นตัวอ่อนนั้น สเต็มเซลล์จะสร้างเซลล์สมองได้มาก แต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่กลับทำงานช้าไม่มีกิจกรรมเท่าไหร่ ต้องทำการกระตุ้นให้เซลล์สมองเกิดขึ้น เหมือนเมื่อยังเป็นตัวอ่อนอยู่ วิธีการมีอยู่สองวิธี คืออย่างที่หนึ่ง ปลูกสเต็มเซลล์ลงไปใหม่ สเต็มเซลล์เหล่านี้ทำขึ้นได้ง่าย แต่เซลล์ที่ปลูกลงใหม่นี้ในที่สุดก็จะตายไป ไม่ได้โตอย่างยั่งยืน อีกวิธีหนึ่งคือการใช้วิธีกระตุ้นเซลล์สมองให้มีชีวิตเหมือนอย่างเดิม วิธีนี้ทำยากแต่มีผลยืนยาว การวิจัยที่มหาวิทยาลัยเกียวโตพยายามจะทำวิธีกระตุ้นเซลล์สมองให้มีชีวิตและเกิดมีมากขึ้น มีสองวิธี คือใช้คลื่นแสงที่มีความยาวคลื่นเหมาะสม และใช้วัสดุที่สร้างขึ้นใหม่เข้าไปกระตุ้น เช่นเดียวกับเพสเมเกอร์ทางหัวใจ แต่เป็น brain pacemaker ขณะนี้กำลังใช้หนูทดลอง และจะใช้ลิงทดลอง แล้วจึงจะทดลองแก่คน สำหรับนายริวอิจิโร่คางเงยามะ ได้รับการเสนอชื่อให้ได้รับรางวัลโนเบลมาติดต่อกันถึง สาม ปี ขณะนี้ได้ร่วมมือกับสถาบันวิทยาสิริเมธี ที่มูลนิธิสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระยองตั้งขึ้น โดยเป็นศาสตราจารย์อาคันตุกะไปสอนหนังสือที่สถาบันในสาขาการกักเก็บพลังงาน จากนั้นทรงฟังรองศาสตราจารย์อีซานศรีวาเนียบรรยายเรื่อง Membranes An Emergent Technology for Water and Energy Markets คำว่า membrane หรือเยื่อรูปร่างคล้ายกระดาษเป็นวัสดุที่มีรูพรุน สามารถแยกสารต่างๆได้ตามขนาดของรู Membranes โดยทั่วไปที่ใช้กันอยู่ เช่นที่กรองกาแฟ ใช้แล้วสกปรกง่ายต้องทิ้ง การวิจัยนี้พยายามใช้วิชาวัสดุศาสตร์นาโนเทคโนโลยีเคลือบ membrane ให้ล้างออกได้ง่าย ใช้ได้นาน และสามารถทำขนาดของรูได้ตามสิ่งที่ต้องการคัดออก membrane นี้จะสามารถแยกก๊าซที่เสีย เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศได้ หรือแยกสารตกค้างที่เป็นอันตรายในน้ำให้บริสุทธิ์ สามารถใช้ประโยชน์ได้ เป็นการคัดสรร เก็บ และพยายามเปลี่ยนแปลง ใช้ membrane เป็นเครื่องมือสำคัญ membrane นี้อาจใช้ในการแพทย์ เช่นแยกไวรัสออกจากเลือด กรองสารยูเรียจากเลือด แยกสิ่งสกปรกออกจากอากาศ นำสารที่เสียมาจัดการแปลงให้เป็นเชื้อเพลิง ปัญหาที่พยายามวิจัยคือต้องผลิตให้ได้เร็ว ทำความสะอาดง่าย นำมาใช้ต่อได้ ราคาพอควร ขณะนี้งานวิจัยจวนจะเป็นผล และจะผลิตออกจำหน่ายได้ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันวิทยาการรวมวัสดุกับเซลล์ ทอดพระเนตรห้องทดลองและการวิจัยของสถาบัน ซึ่งมีงานวิจัยต่างๆ ทั้งงานวิจัยระดับแนวหน้าและงานวิจัยประยุกต์ที่ใช้งานในอุตสาหกรรมเคมีและด้านการแพทย์ ทรงซักถามนักวิจัยเหล่านี้ด้วยความสนพระทัย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยเกียวโตในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าการทุ่มเทวิจัยมองเห็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทำให้มนุษย์ได้รู้จักตนเองในทางด้านชีววิทยา ชีวเคมี การใช้วัสดุ พัฒนาวัสดุ พัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อใช้รักษาโรคที่ไม่อาจรักษาได้ หรือใช้รักษาโรคได้ดีขึ้น ครบจุดมากขึ้น เป็นเรื่องสำคัญ เป็นการนำวิทยาการมาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างไรก็ตามการประยุกต์จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีการวิจัยพื้นฐานที่เป็นความรู้บริสุทธิ์ เพราะความรู้โดยตรงเป็นรากฐานสำคัญของการที่จะนำความรู้นี้ไปพัฒนาประยุกต์ใช้ ผู้วางแผนนโยบายที่มีสติปัญญา จึงควรสนับสนุนเรื่องการวิจัยที่เป็นวิชาการโดยตรง ก่อนการวิจัยที่จะนำมาประยุกต์ใช้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารโรคุเซ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดุสิตเมนพันธ์กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ถวายพระกระยาหารค่ำ
ทรงพระเจริญ
ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประทับโรงแรมเกียวโตโอกุระ พระราชทานพระราชวโรกาสให้กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเกียวโต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากจังหวัดเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น